เย้ ตกปลาได้แล้ว
แอนเบอร์หนึ่งเรียกเบอร์สองแอนเบอร์หนึ่งเรียกเบอร์สองแอนเบอร์สองรับทราบ <laughs> จะรับของกลับไปที่บ้านละกัน จัดไป คนน้ำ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  คนน้ำ คนน้ำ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  เอาจะเหนื่อยแล้วมั้งคนน้ำคนน้ำคนน้ำ ซ้าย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 เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าซ้าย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  ซ้ายขวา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 เดินต่อไปนะเดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวไปข้างหน้า ไปเลยไปเลยเดินต่อไป โอ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วโอ้ยดัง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 จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว ไอ้อย่าชนสิโอ๊ยเดินไปห่างๆเดินไปห่าง ชนฉันแล้วนะเดี๋ยวก็โดนดีเลย หลบหน่อยจ้าหลบหน่อยมองทางไม่เห็น